สวัสดีค่ะอาจารย์ที่เคารพ ดิฉันชื่อนางสาวบุษกรศิริอภัย รหัส หกหกศูนย์สี่ศูนย์หนึ่งหกเก้าหกหนึ่ง ค่ะ ดิฉันจะมาสรุปการให้เกียรติสำคัญอย่างไรค่ะ การให้เกียรติเกี่ยวข้องอย่างไรกับสัปปุริสธรรมเจ็ดประการ ความดีหรือธรรมะที่เหมาะต่อการเป็นผู้นำ โดยเฉพาะผู้ที่เป็นหัวหน้าคน ผู้นำจะต้องเป็นผู้นำที่รู้จักเหตุผล และรู้จักตนเองและผู้อื่น รู้จักกาลเทศะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งรู้จักนิสัยของผู้ที่อยู่รอบข้างตัวเรา หรือผู้ที่เราต้องดูแลเขาเพื่อที่จะได้จัดสรรให้เหมาะกับคนนั้นๆ ถ้าถามว่าสัปปุริสให้เกียรติยังไง หนึ่ง สัมมัญญตา การรู้จักเหตุผล การรู้จักเหตุคือการเข้าใจหลักระเบียบกฎเกณฑ์ของสิ่งที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินชีวิต รู้จักปฏิบัติให้สอดคล้องกับกฎเกณฑ์ที่มีอยู่ ว่าสิ่งใดควรทำ สิ่งใดที่ไม่ควรทำ ภายใต้เหตุและผลที่ถูกต้อง รู้จักเหตุก็คือ รู้ว่าทำอะไร อย่างไร และก็มีที่มาที่ไปอย่างไร สิ่งนั้นมีความสัมพันธ์หรือเกี่ยวข้องกันอย่างไร ผลที่เกิดจากการกระทำมีสาเหตุมาจากอะไร ดังนั้นผู้ที่รู้จักวิเคราะห์หาเหตุของสถานการณ์ และมีความรับผิดชอบในการปฏิบัติงาน วางแผนดำเนินงาน ยอมทำ เอ่อ ยอมทำให้การทำหน้าที่บรรลุผลได้สำเร็จ ส่วนข้อที่สอง อัตถัญญตา การรู้จักผล การรู้จักผลคือ การเกิดผลดีผลเสียแก่ใคร หรือว่ามากน้อยแค่ไหน เพราะนั้นเราต้องมีเป้าหมาย พิจารณาไตร่ตรองก่อนที่จะลงมือ ก็จะทำให้เราได้ผลที่เรามุ่งมั่นตั้งใจ การดำเนินงานต่างๆอย่างถูกต้อง ต้องทำให้เราพัฒนาอย่างรวดเร็วค่ะ สาม อัตตัญญตา การรู้จักตน การรู้จักตนเป็นการประมาณตนในเรื่องของสถานะ ตำแหน่ง สภาพความคิด จิตใจ อุปนิสัย ทำให้เราปฏิบัติตัวได้อย่างถูกต้องและเหมาะสม การรู้จักตนเกี่ยวข้องยังไง เกี่ยวข้องว่าถ้าเรารู้จักตนได้อย่างถูกต้องและเป็นจริง เราก็จะปฏิบัติตนเหมาะสมในหน้าที่ต่างๆ เราเก่งอะไร เราถนัดอะไร เรามีนิสัยอย่างไร ถ้าเรารู้จักตนเอง เราจะปฏิบัติตนได้อย่างเหมาะสม เพราะเรารู้ว่าเราเก่งระดับไหน และที่สำคัญเราอย่าไปเทียบแค่ในโลกอันเล็กๆของเรา แคบๆของเรา เราต้องรู้ด้วยว่าเราสามารถพัฒนาไปอีกได้ไกล เราอย่าไปโฟกัสแค่ว่าความเก่งของตนเอง แต่ว่าเราอะต้องมองออกไปให้ไกลว่าเราอะมีความสามารถที่จะพัฒนาไปได้อีกไกลค่ะ ข้อสี่ มัตตัญญตา มัตตัญญตา การรู้จักประมาณ คือการรู้จักประมาณการทำงาน การทำมาหากินว่าง่าย เอ่อ การประมาณกำลังตนว่าเราเป็น เป็นยังไง ถ้าเรารู้ว่าเราอยู่ตำแหน่งใด ถ้าเราเทียบกับผู้อื่นที่มีตำแหน่งสูงกว่า เราควรให้เกียรติแล้วก็ให้ความเคารพ มีความนอบน้อมให้เกียรติซึ่งกันและกัน เอ่อ ประมาณทรัพย์ ประมาณกำลัง ประมาณประโยชน์ที่เราจะทำส่งผลให้กับผู้อื่น ถ้าเราให้เกียรติซึ่งกันและกัน โลกก็จะมีความน่าอยู่มากยิ่งขึ้น แล้วก็ที่สำคัญมันทำให้เราถ่อมตน ถ่อมใจ แล้วก็ไม่มีความโอ้อวดด้วยค่ะ ข้อห้า กาจัญญตา กาจัญญตา การรู้จักเวลา เอ่อ การบริหารเวลาอะไรว่า อะไรมาก่อน ควรทำก่อน หรือว่าอะไรที่ควรทำทีหลัง การ จัดลำดับงาน ความสำคัญทำอย่างไรให้บริหารให้เหมาะสม การรู้จักเวลาพูดเกี่ยวข้องกับการให้เกียรติ เวลาใดที่เราควรจะพูด เวลาใดที่เราไม่ควรพูด เราควรรู้จังหวะในการพูด ในเรื่องนั้นๆ ถ้าเราไม่เข้าใจเราค่อยถามหลังจากที่คนอื่นพูดจบไปแล้ว แล้วก็ค่อยถามค่ะ ข้อหก ปริสัญญตา การรู้จักชุมชน การรู้จักชุมชนว่าชุมชนต้องการอะไร เราควรจะสงเคราะห์หรือว่าทำตนให้เป็นประโยชน์ยังไง มีกฎเกณฑ์หรือข้อปฏิบัติอย่างไร ชุมชนมีขนบธรรมเนียมประเพณีอย่างไร เราก็ปรับปรุงตนเองให้เหมาะสมกับบริบทนั้นๆ ในโรงเรียนหรือมหาลัยเป็นต้นไปค่ะ ข้อที่เจ็ด บุคโลปรปัญญตา การรู้จักบุคคล การรู้จักบุคคลคือการเลือกคบคนและรู้จักว่าแต่ละคนมีอุปนิสัยใจคอที่แตกแตกต่างกัน มีคุณธรรมที่ต่างกัน มีความประพฤติต่างกัน แล้วก็มีหน้าที่การงานที่ต่างกัน ดังนั้นเราควรรู้จักคบเพื่อนที่เราควรจะคบ แล้วก็ทำให้เราได้ได้ดี คนทำงานเก่งและเหมาะสมกับงาน การเลี้ยงลูกให้เป็นคนปกติหมายความว่าการเลี้ยงลูกให้เป็นคนที่เข้มแข็งแล้วก็เติบโตได้อย่างเข้มแข็งค่ะ การให้เกียรติเกี่ยวข้องกับคุณธรรมหรือทำเป็นผู้นำ การเป็นคนที่สมบูรณ์ การรู้จักเหตุผล รู้จักตนเองและผู้อื่น รู้จักกาลเทศะ การไม่ให้เกียรติตนเองและผู้อื่น มักใช้คู่กับพละสี่ประการ ก็จากนิทานอีสป เรื่องอึ่งอ่างแล้วก็ วัว สอนให้ รู้ว่า เมื่อทำสิ่งใดเราควรที่จะ ประมาณตนให้เหมาะสมกับ ตนเอง แล้วก็ส่งท้ายด้วย การให้เกียรติตัวเองแล้วก็การให้เกียรติผู้อื่น เราไม่ควรเอา ตัวเองเป็นศูนย์กลาง ของ จักรวาลโลก ขาดการให้เกียรติแล้วก็ การเคารพคำนึง ถึงผู้อื่นอยู่เสมอค่ะ ขอบคุณค่ะ